ในวันนี้ผมจะมาตามหาเบ็ดที่ไม่สามารถซื้อได้ตามตลาดทั่วไป ซึ่งชื่อของเขาเนี่ยก็คือ Rainbow Cluster Rod โฮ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 คือเบ็ด Rainbow ที่ผมพูดถึงเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเราอยากจะซื้อ มันจำเป็นที่จะต้องรอให้เกิดสภาพภูมิอากาศที่เขาเรียกว่า rainbow ก่อน นี่คุณผู้ชมอันนี้ Rainbow Totem ผมสามารถที่จะกดและก็เรียก rainbow ออกมาได้ทุกเมื่อเท่าที่ผมต้องการ เออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวไง ผมจะไม่มากดโทเทมที่มีราคามหาศาลในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไปในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมดีกว่า โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำนั่นเหรอ ผมจำเป็นที่จะต้องมุ่งตรงไปที่เกาะ Castaway Cliff นี่คุณผู้ชมที่แห่งนี้มันเป็นเกาะที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อเบ็ด rainbow ได้ สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็แค่เดินมาตามทางแบบนี้ เดินไปเรื่อยเดินไปแบบนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคนกดโทเทมเล่นด้วย ไม่รู้ว่ากดหาตัวอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรามารอก่อนดีกว่า นี่เราจะมาตรงนี้ สังเกตไว้ดีนะคุณผู้ชมมันจะมีบ้านหลังนี้ แล้วก็มีทางเข้าเนี่ยเรากระโดดเข้าไปเลย มาคุณผู้ชมเราเข้ามาด้านในแล้ว ซึ่งเราก็จะเจอเข้ากับที่แห่งเนี้ยมันเป็นคริสตัลคริสตัลเยอะแยะเลย จากนั้นเราก็เอาโทเทมขึ้นมาเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมผมก็ได้บอกคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วว่าผมเนี่ยจะเสก rainbow เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ อ่ะนี่เราดูเหมือนจะมีคนมารอซื้อเบ็ดเหมือนกันนะ กดเลย นี่เรียบร้อย rainbow แล้วคุณผู้ชม ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเมกาดอนก็มาด้วย และนี่เห็นไหมเบ็ดเขาก็โผล่มาแล้ว ราคาเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่น ซึ่งเขาบอกว่ามี raw speed หกสิบห้า โชคลาภ หนึ่งร้อยแปดสิบ control ศูนย์ resilience ยี่สิบห้า รับน้ำหนักได้ ห้าหมื่น โอเค ซื้อมา อ่ะ นี่คุณผู้ชม rainbow สวมใส่ไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปตกเมกาดอนก่อนดีกว่า เพราะว่าเมกาดอนเนี่ยมันเกิดพอดีใช่ไหม แต่ว่า rainbow ใช้เหยื่ออะไรดีอะฮะ ใช้เหยื่อสลายไปแล้วกันนะ แล้วก็โยนไป อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเดี๋ยวติดสถานะ rainbow เลย เอ้า มาแล้วคุณผู้ชม ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เบ็ดที่สอง โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เราก็เพิ่งเห็นติดลบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองคุณผู้ชมฮะเบ็ด rainbow เจ๋งกันเนี่ย อืมเรียบร้อย เฮ้ย ง่ายไปเปล่า เออ แต่เดี๋ยวเมกาดอนฮุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด rainbow เลย ตัวแรกคุณผู้ชม Rainbow Cluster Ancient Megalodon โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาไปเช็คราคาก่อนนะ อยากจะรู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ โอ้โห แล้วดูดิมันยังสวยอะคุณผู้ชม มันแบบว่ามีหลายสี <laughs> เมกาโลดอนสถานะ rainbow ตัวแรก เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ มีออก้าด้วยนี่ อ่ะ เราขอไว้ออก้าหน่อยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยโชคลาภคูณ เก้า นะ ขอย้ำว่าแรงกว่าคืนออโรราอีก และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม rainbow มัน rare มาก ส่วนเบ็ด rainbow เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เบ็ดนี้มันดึงปลาเร็วมาก แต่ผมเนี่ยจะไม่หยุดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed เท่านั้นหรอก ผมเนี่ยจะทำให้มันถึง หนึ่งร้อย เลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวตกติดแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้น้องอือหือมันได้ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชม Rainbow Cluster Orca เขาได้ไปแล้ว น้ำหนักพันห้าเองทำไมเราไม่ได้มั่งวะเนี่ย อุ้ยติดแล้วติดแล้วคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ rainbow แต่ผมคิดว่าผมดึงไหวนะ ถึงแม้ว่า resilience จะยี่สิบห้าเนี่ยผมก็ดึงไหว เฮ้ย ออก้าทำไมมันเรืองแสงอะแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่าติดสถานะอะไรวะ งงเลยวะอะแต่ว่าตอนนี้ออก้าเหลือแค่สองตัวเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าผมยังตกไม่ติดสถานะ rainbow เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสองคนนะมาแย่งตกอยู่ อ่า นี่ไง ได้ไปหนึ่งแล้วอะโธ่อย่างนี้ก็เหลือแค่หนึ่งตัวสิคืออย่าลืมนะว่าออก้าเนี่ยมันมีไข่ด้วยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราตกมันได้เนี่ย มีโอกาสที่จะได้ไข่นะ แล้วไข่เนี่ยเราเปิดแล้วมีโอกาสได้เรือ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เลยสักฟอง ทั้งชีวิตเคยได้มาแค่ฟองเดียวเท่านั้น แต่มันจะไปแล้ววะเดมันก็จะถึงจุดเป้าหมายไปแล้ว อู้เรียบร้อยคุณผู้ชม มีคนได้ไปแล้ว นี่เห็นไหมเขาลากไปนู่นแล้วมันรีบซิ่งไปเลยมันได้แล้วมันรีบซิ่งไปเลย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะเนี่ยฮะ มันเอาไปอวดใครหรือเปล่า มันลากไปอวดใครหรือเปล่าเมื่อกี้ มา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู Ancient Megalodon ตัวนี้ติดสถานะ Rainbow เอามาเช็คราคาหน่อยซิแม่ค้าขอดูราคาหน่อย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งพันเฮ้อเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรอก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าเมกาดอนเนี่ยมันไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ไง ราคาของเขาเนี่ยก็ประมาณ หมื่น กว่าเท่านั้น และถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าสถานะ rainbow เนี่ยมันคูณแปด เฮ้แต่เดี๋ยว Moss Lurker Moss Lurker มาไปคุณผู้ชมไปตก Moss Lurker ก่อนดีกว่า แต่ว่า Moss Lurker เนี่ยใช้เบ็ดนี้ตกไม่ได้เพราะว่ารับน้ำหนักไม่ไหว ผมจะใช้เบ็ดอันนี้แล้วกัน Seraphic Rod แล้วก็เหยื่อ Gobstopper เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าโชคลาภของ rainbow จะหมดไปแล้ว นี่คุณผู้ชมหุ้ยแต่เดี๋ยวฉากนี้ยังสวยสวยมากเลยอะแต่ว่าหมดไปแล้วค่ำคืนของ rainbow หมดไปแล้ว อุ้ยอือหือต่อให้ rainbow จะหมดเราก็ยังตกได้นะจ๊ะ เพราะว่าเหยื่อ Gobstopper ของเราเนี่ย บวกโชคลาภตั้ง ห้าร้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าเหยื่อนี้เนี่ยหาอย่างไร ก็ลองไปตกปลาในอีเวนต์นะ อีเวนต์ฮาโลวีนนะแล้วเราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้กล่อง ซึ่งไอ้กล่องนั้นแหละ มันสามารถที่จะเปิดได้เหยื่อ Gobstopper แต่ตอนนี้เราได้ Moss Lurker Blessing นะ ซึ่งมันคูณสิบไง <laughs> ดึงขึ้นมาหุย shiny ด้วยเหรอ shiny แล้วก็ blessed ถ้าอย่างนี้มันก็แพงขึ้นไปอีกอะดิอู้และนี่ สองตัวติดเลยเหยื่อ Gobstopper อย่างแรงนะ บวกโชคลาภ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งวัน rainbow เมื่อกี้เนี่ย มันบวกโชคลาภ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เผื่อใครยังไม่รู้ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมขอแวะก่อน ขอแวะตก Moss Lurker ก่อน เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำ quest ไง อ่ะ นี่ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว ส่วนตรงนี้ก็คือ quest เห็นไหมรูปมงกุฎเนี่ย กดเข้าไปแล้วเขาจะบอกให้เราเนี่ย ตก Moss Lurker ยี่สิบ ตัวแบบ Perfect Catch ซึ่งผมเนี่ยเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น มาลุยกันต่อเลย อีกแค่หนึ่งตัว อ่ะ มาเรียบร้อยตัวสุดท้ายต้อง Perfect Catch เท่านั้น ซึ่งเมื่อผมดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นมาสำเร็จเนี่ย ผมก็จะปลดล็อก skin ของเบ็ดนี้เป็น skin สีทอง ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว ขึ้นมาเซ Moss Lurker อย่าดื้ออย่าดื้อขึ้นมา โบะเข้าให้ และนี่คุณผู้ชมข้อความขึ้นแจ้งเตือนแล้วว่าเราเนี่ยปลดล็อก skin เรียบร้อย นี่กดเคลมตรงนี้เคลมไปเลย และเราก็จะได้ skin ที่เป็นเบ็ดสีทองเหรอ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวลองใส่หน่อยอ๋อนี่แบบนี้คุณผู้ชมสีทองเลยอะสร้างจากทองคำวัสดุ หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทองคำแท่งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าแค่เอาสีมาพ่นอ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไป enchant เบ็ดนะ เรามาดูวัน rainbow ก่อน เขาบอกว่ามันจะเพิ่มโชคลาภคูณ สิบ นะ แต่ถ้าเกิดฝั่งนี้เนี่ยคืนออโรราเขาเพิ่มโชคลาภคูณ เก้า ซึ่งหมายความว่าวัน rainbow เนี่ยมันแรงกว่า แต่ถ้าเกิดในวัน rainbow นั้นเนี่ยเราใช้เบ็ด rainbow ตกนะ มันจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยคุณผู้ชมที่จะติดสถานะ rainbow แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วนสุดท้ายเนี่ยเบ็ด rainbow อันนี้มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ซึ่งผมคิดว่ามันเยอะมากเลยนะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ถึงเวลาแล้วที่ก้อนหินไฟฟูของเราเนี่ยจะต้องออกมาทำหน้าที่ของเขา ซึ่งไอ้ก้อนหินนี้เนี่ยมันจะบวกเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed นะ แต่ว่ามันจะลบ resilience ไปอีก ยี่สิบ เลย ซึ่งไอ้เบ็ดนี้เนี่ย resilience ก็มีแค่ ยี่สิบห้า แต่ผมเนี่ยอยากจะได้เปอร์เซ็นต์ progress speed หนึ่งร้อยไงไปเลยเรียบร้อยคุณผู้ชม ตอนนี้เบ็ดของเรามีเปอร์เซ็นต์ progress speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว จากนั้นได้ก็เสกปลาระดับ exotic ออกมาสักตัว แต่เมื่อกี้เนี่ยลืมเอา Moss Lurker มาเช็คราคานะ ติดสถานะ blessed แล้วก็ shiny หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอ้โหหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเกือบ สอง ล้านนะคุณผู้ชม Moss Lurker ตัวนี้ติด blessed แล้วก็ shiny เอ๊ะ แต่เดี๋ยว Colossal Blue Dragon มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลยดิรออะไรล่ะ เดี๋ยวมาตกไอ้ตัวนี้เนี่ยให้ติดสถานะ rainbow ดีกว่า อุ้ยเฮ้ยติดแล้ว เฮ้ย ง่ายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่เดี๋ยวนะ ดูด้านล่างคุณผู้ชม ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ progress speed เอ๊ะทำไม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ progress speed อะงงว่ะ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ติดแล้วนะ Rainbow Cluster Colossal Blue Dragon ไหน นี่หรอ ว้าว ยังสวย มา เดี๋ยวมาดูราคาหน่อยซิว่ามันจะราคาเท่าไหร่ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนสองแสนหกโอ้ ก็แพงกว่าเมกาดอนนะ เมกาดอนเนี่ยแค่ เก้าหมื่น เองนะ เออ เก็บไว้ก่อน เก็บให้หมดนะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอเบ็ดของเรามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เฮ้ยทำไมแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed อะเฮ้ยยังไง เฮ้แปลกๆว่ะ เนี่ยเหลือ ห้าสิบ แล้วตอนนี้ อะไรวะ เนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เขาก็บอกอยู่นะว่าบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed เอ๊ะหรือว่ามันบวกตอนที่เกิดวัน rainbow เท่านั้น โอ้ตายเลย แต่ประเด็นคือผมเนี่ยใช้ก้อนหินไฟฟูไปแล้วไง มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed แล้วคืออะไรอะผมคำนวณผิดพลาดใช่ไหม ได้ดิคำนวณผิดพลาดเหรอคำนวณผิดพลาดใช่ไหม นี่ไง เจอเข้าไปดิ ผมเปลี่ยน buff ทันทีเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลองซิ buff Herculean เนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยบาร์มใหญ่ขึ้นเห็นไหมใหญ่ขึ้นอย่างมาก แต่มันยังไม่พอหรอกแค่นี้เนี่ย ไปต่อเลยคุณผู้ชม อ่า แล้วเจอ buff mythical ไม่เอาเว้ยไปต่อ เมื่อกี้ mythical อันนี้เป็น immortal ไม่เอาไม่เอาไปต่อไปต่อ อ่ะ นี่คุณผู้ชม Invincible คือ buff นี้เนี่ยคุณผู้ชมผมต้องการที่จะ enchant ก็เพราะว่ามันจะสามารถตกปลาได้แบบน้ำหนักไม่จำกัดไง แล้วผมเนี่ยก็มีแผนที่จะไปตกไอ้ตัวใหญ่ๆด้วย เฮ้ยแต่เดี๋ยว Mossjaw ออกมาเมื่อไหร่ ไปคุณผู้ชมไปตก Mossjaw กันคือผมจะเอา Mossjaw ให้มันติดสถานะ rainbow เลยจะเอามาให้คุณผู้ชมดู อุ้ย อือหือ มาแล้วมาแล้ว แต่ว่าต้องปล่อย ต้องปล่อยไปเลย เพราะว่ามันยังไม่ติดสถานะ rainbow ไง ไม่เอาเว้ย จะเอา rainbow คือวันนี้เนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมเห็นให้ได้อะ Mossjaw rainbow อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อ Gobstopper ด้วย แล้วก็เพิ่มโชคลาภเข้าไปอีกหนึ่งร้อยมาดูซิ Mossjaw จะไปไหนเสียฮะ อู้หู้มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ ลบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ progress speed จากวันนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะมาทำให้เบ็ดนี้บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ progress speed แต่ทำไมมันมาจบที่ตัวนี้วะเนี่ย ฮะ เฮ้ย โอ้โห อย่างสวยเลย Mossjaw เออแต่เดี๋ยวมีดิ้นมีดิ้นนะโอ้โหยากเหมือนกันยากเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ใช้เหยื่อ Gobstopper เนี่ยยังไงก็ดึงไม่ไหวไอ้เบ็ดเนี่ยโอ้โหตั้งสมาธิก่อนตั้งสมาธิก่อน เฮ้ยคุณผู้ชมยากยากมากคือบาร์เนี่ยมันเล็กนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่ผมจะต้องทำมันให้ได้เพื่อคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะกดเลยตอนนี้ โอ้โหหลุดได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอเหยื่อนี้ Starlight Worm คุณผู้ชมมาขออีกรอบสิอย่าเพิ่งไปนะเว้ยหมอจอ โอ้โหเดี๋ยวนะติดพอดี เฮ้ยแต่เดี๋ยวจะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า Starlight Worm คือเหยื่อนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ progress speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะดึงขึ้นมาได้แต่ว่า resilience พอหรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โหไม่ไหว เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆและเหยื่อนี้เนี่ยบวก resilience แค่สิบห้า คุณผู้ชมผมต้องขออภัยจริงๆในวันนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผนเลยอ่ะซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันมีดีอะไรมันควรที่จะซื้อมาหรือเปล่าส่วนคลิปนี้เนี่ยไปแล้วบ๊ายบาย